ถ้าเกิดคุณมีเป้าหมาย รู้ว่าตัวเองจะไปที่ไหน รู้ว่าจะทำอะไร มาทำให้คุณได้ในสิ่งนั้น แต่ตัวขัดขวางคุณระหว่างทางก็คือความกลัวและความอยากที่มากเกินไปนะครับ จะเรียกว่าเป็นความโลภเนาะ ซึ่งคนที่เป็นเทรดเดอร์เนี่ย คุณจะเจอสองสิ่งนี้เข้ามาเล่นงานคุณ นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณจะประสบความสำเร็จ คุณต้องฝึกจิตตัวเอง ให้คุณสามารถแยกทั้งสองสิ่งนี้ออกจากมันไปให้ได้ก่อน เอาล่ะ คุณเคยอยากให้มันเป็น แต่มันไม่เป็นไหมครับ อยากให้กราฟมันขึ้น แต่กราฟมันไม่ขึ้นเคยไหมครับ ฉันอยากได้กำไรในวันนี้ อยากให้กราฟมันขึ้นจังเลย แต่กราฟมันไม่ขึ้นเคยปะ นี่คือความอยาก พอเราคาดหวังครับ เรามี bias ไปในทิศทางว่ามันควรจะต้องขึ้น ทั้งๆที่หน้างานมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้น ทำให้คุณผิดหวัง เห็นไหม ความอยาก อยากให้เป็น ถ้ามันไม่ได้อะ ส่งผลต่อความรู้สึกผิดหวัง เสียใจ เก็ตเนาะ อ่ะ พอคุณเสียใจครับ มันก็จะเศร้าซึม พลังงานตกจิตตก การเทรดจะผิดเพี้ยน พอคุณเศร้าเสียใจปุ๊บ พลังงานคุณจะกลับไปสู่โหมดความกลัว แล้วยิ่งกลัว ก็ยิ่งเสียไปกันใหญ่ นะครับ มันจะวนลูปแบบนี้ อ่า ถ้าเกิดเข้าใจพิมพ์บอกหน่อยว่าเข้าใจหรือกดหัวใจให้ผมด้วยนะฮะ เนี่ยไม่ขึ้นไม่พอลากยาวด้วย ดังนั้นการเทรดต้องมี stop loss ตามแผนจริงไหม มี stop loss นะครับ อ่ะ มัน มันส่งผลแบบนี้หมดเลย มันจะดีกว่าไหมครับ ถ้าเกิดวันนี้คุณมีเป้าหมายว่าฉันจะเทรดตามแผน อ่ะเดี๋ยวนะ มีเป้าหมายนะ คนที่เป็นเทรดเดอร์นะครับ ไม่ต้องตั้งเป้าเป็นจำนวนเงิน ฟังผมนะ ไม่ต้องตั้งเป้าเป็นจำนวนเงิน แต่ให้ตั้งเป้า เป็นการทำตามแผน โอเคว่าให้เงินเป็นผลพลอยได้ พิมพ์คำนี้มาครับ จงทำให้เงินเป็นผลพลอยได้ของการทำตามแผน โอเคนะ จงทำให้เงินเป็นผลพลอยได้ของการทำตามแผนครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมไม่ตั้งเป้าเลยว่าวันนี้ผมจะต้องชนะหรือแพ้ ผมไม่ตั้งเป้าเลยว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลง อ่ะ ไม่ตั้งเป้าเลย แต่ผมเพียงแค่ต้องการ จะเทรดใน pattern นี้เท่านั้น ผมต้องการจะเทรดใน pattern นี้ ผมเพียงแค่รอให้มันเป็น pattern แล้วกดออเดอร์ อ่ะ ฟังดีๆนะช็อตเนี้ยสำคัญมากคุณต้องตั้งใจฟังนะครับ เราเพียงแค่รอให้มันเป็น pattern นี้ และเราก็กดไปตามแผน โอเคนะเนี่ยนี่คือเป้าหมายของเรา เป้าหมายของเราคือการทำตามแผน พอเรากดไปตามแผนแล้ว จากนั้นครับก็ปล่อยวางมันลง get เรื่องนี้ไหม กด ทำตามแผนแล้วสมใจแล้ว จากนั้น ปล่อยวางมันลง สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้เป็นสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้แล้ว เก็ตไหมครับ ต่อให้คุณอยากกำไร ถ้ากราฟมันจะไม่ขึ้น มันก็คือไม่ขึ้น ต่อให้คุณอยากจะขาดทุนแค่ไหน แต่ถ้าเกิดคุณกดถูกแล้วมัน มันเป็นไปตามแผน เป็นไปตามสถิติ เป็นไปตาม win rate ต่อให้คุณอยากจะขาดทุน มันก็ไม่ขาดทุนให้คุณ ใคร get เรื่องนี้บ้าง พิมพ์บอกหน่อยว่า get ดังนั้นแล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณทำตามแผน แผนในหัวของคุณชัดเจน ภาพในหัวของคุณชัดเจนว่าฉันเพียงแค่ทำตามแผนเท่านั้น ถ้าเกิดคุณอยากทำตามแผนนะครับ ไอ้ความอยากชนะ มันจะหายไป ฟังให้ชัดนะ เพียงแค่ทำตามแผนเท่านั้น ความอยากที่จะได้ชัยชนะมันจะหายไป เพราะฉันต้องการแค่กดออเดอร์ อ่า ความคาดหวังว่าจะชนะ มันก็จะหายไป เพราะฉันเพียงแค่กดออเดอร์ตามแผนเท่านั้นว่าฉันอยาก ฉัน ฉันต้องการแค่ตรงนี้ ความกลัวก็จะหายไปด้วย ความกลัวในการกดหายไปเพราะอะไร มันไม่ต้องกลัวว่ามันจะเสียหรือเปล่า เพราะเนี่ยเราเห็นแบบเนี้ย เห็น เห็นแบบนี้ชัดเจน ก็แค่กดไปตามแบบนี้ เคลียร์ไหมครับ อ่า พอจะเข้าใจไหมว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดคุณทำตามแผน มันไม่ต้องมีความอยากเข้ามาเกี่ยวข้องเลย มันจะไม่มีความอยาก ไม่มีความกลัวเข้ามา เพราะเราทำสิ่งนั้นบรรลุไปแล้ว ฉันได้กดตามแผนเรียบร้อยแล้ว จบ ปล่อยวาง ที่เหลือเป็นเรื่องที่มัน control ไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นไปตามสถิติของมัน มันก็จะเป็นไปตามในสิ่งที่มันควรจะเป็น โอเคไหม อ่า ไหนลองบอกผมหน่อยครับว่า ถ้าวันนี้เราสามารถเทรดและทำตามแผนได้ แค่ทำตามแผนอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้มีความกลัวและความอยากเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรา คุณคิดว่าป่านนี้คุณกำไรไปนานยัง ใครที่ติดปัญหาชอบปิดก่อน ปิดก่อนแล้วมันไปถึง ที พี ทุกทีเลย ใครเป็นบ้างครับ ปิดก่อนแล้วไปถึง ที พี ทุกทีเลย นั่นก็คือเหตุผล อยู่ดีคุณเกิดความกลัวขึ้นมาไง อยู่ดีคุณกลัวว่าคุณจะขาดทุน ถ้าอยู่ดีคุณกลัว คุณก็จะไปทำอะไรแปลกๆละ จริงป่ะคือคุณไม่จบกับการเทรดนั้นสักที แต่คนที่ปล่อยวางได้คือเนี่ย เขาแค่โฟกัสแค่นี้ครับ ฉันแค่ทำตามแผน เจอก็กด ไม่ลงมาตามแผนก็ไม่เล่น ก็ไม่ได้ซีเรียส เพราะว่าไม่ได้อยากเล่น แค่อยากทำตามแผน แค่ต้องการทำตามแผน เจอให้มันชัดและทำตามแผน ทุกอย่างก็กำไร โอเคไหมครับ เงินก็เป็นผลพลอยได้ของการทำตามแผนปะ ก็เป็น ดังนั้นเราเราโฟกัสให้ทะลุไปเลยครับว่า แล้วสิ่งที่เราควรจะต้องทำจริงๆมันคืออะไรกันแน่ โฟกัสให้ทะลุไปเลย สิ่งที่เราควรจะต้องทำจริงๆ มันไม่ใช่การอยากเทรด แต่มันคือคุณมีแผนแล้ว คุณมีระบบเทรดแล้ว คุณแค่โฟกัสให้เป็น โฟกัสแค่จังหวะนี้เท่านั้น เป็นไปตามคอนเซปต์นี้เท่านั้น แล้วก็วาง ที พี เอส แอล บริหารความเสี่ยง ทำในสิ่งที่สมควรทำ แล้วสิ่งที่ควรเกิดมันจะเกิดขึ้น พิมพ์คำนี้มาครับ ทำในสิ่งที่ควรทำ แล้วสิ่งที่ควรเกิดมันจะเกิดขึ้น โอเค วางแผนไปแล้ว เข้าไปแล้ว ทุกอย่างจบ มันจบไปแล้ว เก็ตไหมครับ มันจบไปแล้ว ที่เหลือปล่อยมัน เพราะคุณรู้อยู่แล้วนี่ว่าถ้าเกิดคุณทำตามแผนไปเรื่อยๆ ผลลัพธ์สุดท้ายมันคือกำไรเอง จริงป่ะ คุณปฏิเสธได้ป่ะ และต้นเหตุหลักๆ ตอนนี้ที่เราเทรดแล้วเราไม่รู้ เรารู้สึกไม่มีความสุขมาเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะเราไม่จบกับมัน เป็นเพราะเราเอาใจไปลุ้น เอาใจไป ระแวง เอาใจไปกังวลกับมัน เพราะเราคาดหวัง จริงว่าเราคาดหวังว่าให้มันขึ้น เราคาดหวังให้มันขึ้น แล้วเราเห็นกราฟ เดี๋ยวมันขึ้นขึ้นลงลง ใจเรารู้สึกยังไงครับ ใจเรารู้สึกหวาดกลัว ใช่ป่ะ อารมณ์มันสวิง ถ้าอารมณ์ของคุณสวิงทุกอย่างมันก็จะ มันจะเป๋อะ มันจะ มันจะสวิงตามไปด้วย ดังนั้นแล้ว เปลี่ยนการโฟกัสทุกอย่างใหม่ ทำในสิ่งที่ควรทำ โฟกัสแค่แผนของตัวเอง แผนว่าไง ก็ทำแค่นั้น